นายเวร และเทวัน ขอให้ท่าน ได้กุศล ผลนี้เถิด สาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน อ้างอิงเอา บุญกุศล ที่ข้าพเจ้า ได้กระทำ บำเพ็ญ มาแล้ว ในวันนี้ จงเป็น พลวะ ปัจจัย อุปนิสัย ตามตรง ให้เกิด สติ ปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้ และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ อันหนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอุทิศ ถวาย เป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว พระบรม ชนกา ธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดช
แน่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 
มหาราช บรมนาถ บพิตร และน้อมถวาย